ยมันขักกองงานวันเด็กว่ะ แม่นบ่ เออ อยู่หม่องนี้เด็กน้อยหลาย <laughs> โอ้บักก็อยากได้น้ำหมู น้องไอ้สิถามก่อนสิเอากระบี่ไอ้เนี่ยไอ้ดังบ่ อีหลีไอ้เนี่ยมันดังน้องอีหลี ในนาทีนี้มันทุกสายตาจ้องมาเบิ่งไอ้ผู้เดียวน้อง คือแบบว่าแต่ละคนนี่จ้องมองแต่ละงานเฟสแต่ละมองอ้อมพงอ้อมผา บ่ต้องมาจ้างงานเต็มหมดแล้วน้อง เมื่อละสองงานค่อยแหบเว้ย <laughs> โอ้มันคักอีหลีเอามาแจกอีกบัดนี้เนี่ย ฮะ อันสุดท้ายเราได้น้อง นี่อันสุดท้ายได้น้อง คือแบบว่าไอ้มันดังไอ้เฮ็ดจังได้ก็ได้น้อง <laughs> เอ้มันคืออ่อนสั้นเจ้าของคักแท้ กูจังไดกูมาดังคักแท้กูแม่ กูอ่อนสั้นกูคักเลย หาขวามึงเอ้ย